เนี่ยแม่ดวง
ไหนนะควายของน้ำและพีพัฒน์
ตัวนู้นสวยว่ะ
เดี๋ยวมันกำลังเดินเข้าคอกมั้ง เป็นที่มาร์ค
ไปครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวพาไปชม แม่ควายของน้ำและพีพัฒน์ครับ
ชื่ออะไรดวงดาวดวงดาวเออเนี่ย
เนี่ยตัวใหญ่แน่เลย
ชื่ออะไรนะเฮียก็
ดวงดาว
เออมันใหญ่จริงวะ
แม่ดวงดาว
ของน้ำแล้วมีน้ำก็จะไม่
ควายของพี่น้ำและพีพัฒน์ พระเอกช่อง 7
ไหนไหมแม่
ใหญ่ดิ
นี่คือตัวเมียนะ
นี่คือแม่พันธุ์
โอ้ย
ตัวผู้บางตัวนี่อายเลย
ใหญ่กว่าด้วย
ของน้ำและพีพัฒน์ครับคุณผู้ชม PNP ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับโคกระบือ ช่วยเพิ่มการเจริญเติบโต บำรุงระบบสืบพันธุ์ เป็นสัดชัดเจน เพิ่มภูมิคุ้มกัน บำรุงน้ำนม นี่ครับนี่เจ้าท้ำ เจ้าท้ำครับผม ยังไม่หมดครับอันนี้เราเดินดูแค่โซนเดียวนะครับผม จุดเดียวนี่ก็ขาลากแล้วครับคุณผู้ชม ควายทั้งหมด400ตัว400ตัวเชียวนะ นู่นนะบรรยากาศนู่นไกลๆนู่น ใช่หมดแล้วนะ
เงินอุทัย
ไหน อ๋อนี่ป่าเงินอุทัย นี่คือป่าเงินอุทัย สุดยอดพ่อพันธุ์ สุดยอดพ่อพันธุ์ในตำนานที่ยังมีลมหายใจก็อยู่ที่นี่ครับป่าเงินอุทัย ฟาร์มใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าเซตระบบดีมากคุณผู้ชม สะอาดมากเลยอะดูดิ แล้ววิวนี่เห็นเขาใหญ่ด้วย สะอาดสุดๆเลย เดี๋ยวจะพาไปชม เจ้าไม้
ยุงไม่มีหรอกครับเนี่ยที่นี่ มีไหมไม่มีเนาะ เป็นบางไอ้ตอนหน้าฝนชุดๆนะ
โอ้นี่ยังไม่ถึงไปนู่นอีก
นึกว่าอยู่ห้องนี้
ไปนู่นอีกคุณผู้ชม โอ้โห
เดินวันเลยเนี่ย
ถ้าจะเดินให้ครบทุกตัวนี่ล่อ3 วันก็ไม่หมดอะดูทรงแล้วนะ นู่นเจ้าไม้อยู่นู่น นู่นคุณผู้ชม เจ้าไม้เจ้าไม้เจ้าไม้ เจ้าไม้นี่ก็เป็นพ่อของเจ้าคิงคองครับที่เราถ่ายให้ดูเมื่อสักครู่ เจ้าไม้นี่ก็ใหญ่จริงๆครับ เนี่ยคุณผู้ชมดู
โทรไม่รับว่ะ
กะโหลกอะไรนี่ใหญ่มาก กระดูกกระเดี่ยวแข้งขาหางดีครับหางสวย ท้ายดี กระดานเขานี่เบิ่มครับไม่ต้องห่วงอ่ะ <laughs> นี่เอาให้ดูกะโหลกแบบจัดจะ นี่คือกะโหลกของเขา กระดานเขาเนี่ยเบิ่มเลย
โอ้น่ากลัวหัวมันเนาะ
นั่นเลย
ใหญ่
ยังกับกระทิงไง เนี่ยคุณผู้ชมเราให้ดู นี่คือเจ้าไม้นะ จ่ายลูกออกมาเป็นเจ้าคิงคองครับ เราเห็นผลงานเจ้าไม้หลายๆตัวนะจ่ายลูกดี จ่ายลูกท้ายสวยงามครับกล้ามเนื้อดีกระดูกโครงสร้างดีครับ กระบาลกระโหลกใหญ่เขาใหญ่ เราก็เดินดูไปเรื่อยๆดูไม่หมดหรอกครับทั้งวันก็ไม่หมดดูท่าแล้ว นี่คือบ่อน้ำส่วนตัวของเจ้าไม้ นี่ครับมีบ่อน้ำส่วนตัวเลย บันนี้เจ้าไม้ก็สูง175ครับผม อายุ5 ปีพอดีแล้วพี่เนาะ ประมาณ5 ปีครับ นู่นไกลๆลงเก็บฟาง ฟางวันหนึ่งนี่ใช้กี่ก้อนครับเนี่ย อ๋อก้อนหนึ่ง2-3 วัน ควาย400ตัว คุณผู้ชมก็เอาไปคำนวณเอาครับผม นี่ลูกรุ่งเพชรครับ1 ปีกับอีก4 เดือน อันนี้บรรยากาศด้านในฟาร์มก็จะเป็นอย่างนี้แบบนี้นะครับ มีเปลผูกนอน ด้านหลังจะเป็นแม่เจ้าไม้ครับตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้นะครับ แม่เจ้าไม้ แม่เจ้าไม้ครับแม่เจ้าไม้ โอเคครับก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้แหละครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เครื่องดื่มแบทเทิลไทยเหมาะสำหรับผู้ที่เสียเหงื่อคำเตือนห้ามดื่มเกินวันละ2 ขวด